ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສະບາຍດີເບີສູກຄົນເບີທຸມອງທຸກບອນນົາກມຮືອນຍາດຳເນາມນຳລັງເຂົ້າພິນອງຮາກມຕ່ຕະຫາດປາກສອດມນຳລັງພນສາສະບດ c ທຸກຄົນສະບາຍດີພໍມພນ້າດີ FC ທລະຮງຂົານາທາທນ เเม่สิข้าวสบายท้องอือมากําลังว่าอันสิต้มกาปิอยากกินเจ้าเห็นขาความเจ้าก็เลยไปะกออกมงจังตมาซั่นพากันมายจ้ามานี่แบาพากันมายังกพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อพี่น้องไปเบิ่งก่อนว่ามายังพี่น้องอด บายดีพี่น้องเนี่ยบายดีโทาเขาเบาแพงเนาะคนมาซอยอัะทอดเน็กตะปูพี่น้องมาซอยมากเฮือนซอยมากเฮือน่นมาแต่เศร้าคนเลยมาจักอ่ะมา้องเทียงเนาะ่อไปปักซองใฮ้ไปแป้งเทรศัพท์นี่แหละ มือนาไปเปลี่ยนแบตผัดมะมากับปได้คือเก่ามันเป็นน้ำตูดมันใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องใกล้สำเร็จใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่มุ้งลังคาบ้านกำลังหาใหม่ไม้บ่พอไม้บ่พอพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไม้บ่พอไม่แางลูกมันก็หักไปนำ กก oh so okay, so oh, oh ินเบิดเพิ่นมาพี่น้องเลยนันเลยบ่พอสิได้เอาเก็บไม้ก้มไม้เก็บใส่เพิ่นว่ะตั้งสิกินเข่าทีอย่างพี่น้องเลยพี่น้องเื้อนี้ว่าพ่อผู้บ่าวเพ่อผู้บ่าวโอ้ ค้าพี่น้องมาเบิ่หของน้ำกันเพิ่องน้ำพีคนมาเห็ดไหว้ขยบเดมาน้ำเพิ่มน่อ เอาพากันเอาไม้อีใส่เพิ่นว่าไม้บ่พอพี่น้องล่ะหิวข้าวพอดีบ่ขอก็หิวคือกันแล้วท่านกินข้าวเช้าข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินไปบกนเาโอยไปแต่เช้าพ่นดิงๆๆไปแป้งเพื่อสิได้คือกนา อันตู้อุดมันอะนะตู้อุดมันอันนั้นเขาเจ้าว่าเออฉากแบตบักข้าวเออบ่มันฉากบักข้าวมันตกน้ําเด้พอไปลกหญ้าแลมันตกน้ําแล้วมัน้นสนิมบดนี่แผ่นากมันทอดบดนี่ึเด้แผ่นากข้างในมันแบตก็เสื่อมพอแบตน่ะไปเปลี่ยนแบตแล้วก็ยังบ่แล้วตูเพิ่นมากินหมสิมา เมาตัวหิ้วพี่น้องามาพี่น้องกินข่าวน้ำกันกินข่าวเทียงมีปิ้งไก่แกงหน่อไม้กำลังแกงอยู่แกงบทันหิวหิวก่อนอาหารอาหารว่างก็มีปิ้งไก่อันว่าข่อหมากได้ตัวนี้ไก่บะนี่แกงหน่อไม้ก็มาเลย พ่อแกงหน่อไม้แล้วมือนีมือหน้ำมาพ่อตะต้อนปอกมีหน่อไหมเรื่องเก็บกินข้าวไปเดินเก็บน่อไม้เลยดิกินข้าซุ่มกันพี่น้องแกรงลงมาอีกโงบักใหญ่หน่อไหมมองบักใหญ่เลยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงหน่อไม้ซุ่มกันเคนกำลังก้าวมาถ่ายมาพิ่ได้เฮ็ดผู้นู้นผู้นั่นอยากกดเกิดแนั้นพ่น้อลงมืออย่าเดียว เอาึ้นบ้าเทิงกนี่ปิ้งกเยยสบายดีสบายดีสบายดีข่ากันเด้อหอย้หมวกห้อยนาน้องอจนเทียงนข่าซุ้มแซวพี่ขาวฮุ้ข่าวุงแนไน่แบบบ้าแบ้านเทาเนาะมอเตาถ่านเลยหมันมเลยปะจอกแก้วข้าวสาวะี เอาคุณนั่งนะกินข่าวพยุนรถไทยนะแม่แม่ไปนแม่นะไปล่างมือมันกินข่าวนี่เไอ้ได้ยิวได้เอาลานมาน้ำพี่น้องเลยลานสาวมาน้ำมาสอยทอนเด็กตะปูน้ำคนย่งบุเคยไปใส่น้ำแล้วคนกับขี่ไอ้ในยจักหน่อย เอามาสิกมาาต้ังหมอมอมดแล้วเฮยหึงเาจชิโตยับมาเยอี่สุดขึ้ับานนี่ยกล่อไอ้ขึ้ับานยับทำไมอีกสบายดีพี่น้องเนอะไรมึนมือไม่คัถึงเดนยดีใจยายิได้เฮือนัวเลยกดีใจได้เฮือนนอนกระไไมกระไ

จะตัดกินกกอยังป<ช>นคถา,ก,าอกกองะจได้ักคิดไปเลยพก,ลกินข่าก่อน,นพี่น้องมีเขาพาพาพา่พาพี่น้องพนกะชิโตกอีกเลยอู้สีบปเล่วอซะแล้วมืนอนี่เนพาะกำลังลุยพี่นอ้นอ,นองเลยใกล้เขาแล้ว กลังเห็ดมุงสีมุงลังสีมุงกลังรางเบอสองสิแล้วเนาะวันนี้เนาะนสิมไล่ก่อนมาแล้วสน้ำมาแล้วเลยมาแล้วกำลังลบบุญวันบุญวันมาแล้ว เมื่อกีอ้เนี่ผัดแดดแดดไม่แป้นเออไม่แป้นมีป,ปุกอ็ก,กินเลยได้กะบัวลายที่ทำพี่น้องเลยมาส่งสีพอ่อดอกแป้นพี่แต่ปุกอ็ก,กินจนเบิด อันนี้มันก็เป็นไม้กระดิดกระด๊าด ตอกเล็กตะปูกับตอกม่งเจ้าคล้องขาดน้ำพี่น้องเลยลุบลุบพ่นปะนาฬิกาขาดเพิ่นปะขาดครึ่งเลยใช่หนะพี่น้องเลยตอกเล็กตะปูมาไปตอกโม่งเหมาะตอกนาฬิกาพระเจ้าอยาตอกล้วตื่นบตาตอง น้อยเปียกกาได้เหมือนเฮงทางกับเพื่อนๆใช่ได วาช้างเล็กแต่เล็กตะปูมันเล็กมอสนามพอหอนนี่เข้ากะ พี่ดำล่าพาจากพี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยฟนชิโตกเลยฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อขอบขอบคุณหลาย